คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่อง กองทุนนี้เป็นกองทุนที่ต้องบอกว่าช่วยน้องๆหนูๆนะที่อยากศึกษาต่อหรือว่าอยากเรียนในระดับสูงๆมากเลยนั่นก็คือกยศนะครับซึ่งกยศตอนนี้เนี่ยเขาขยายกรอบวงเงินกู้ยืมนะครับในปีการศึกษา 2566 เป็น 46,168 ล้านบาทนะครับรองรับผู้กู้ยืมที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วก็เตรียมนำร่องกู้ยืมหลักสูตรอาชีพในระยะสั้นด้วยซึ่งนายชัยนรงค์เนี่ยผู้จัดการกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศนะครับท่านก็เปิดเผยบอกว่าคณะกรรมการกองทุนเนี่ยมีมติอนุญาตนะฮะแล้วก็อนุมัติขยายกรอบวงเงินให้กู้ยืมในปีการศึกษา 2566 จากเดิมที่กำหนดเอาไว้นะครับ 40,790 ล้านบาทให้เป็นจำนวนเงิน 46,168 ล้านบาทเพื่อที่จะรองรับนักเรียนนักศึกษาผู้กู้ยืมนะครับเนื่องจากมีจำนวนผู้ที่กู้ยืมเนี่ยเพิ่มขึ้นมากกว่าที่ประมาณการเอาไว้กว่า 117,000 รายด้วยกัน แล้วก็เพื่อช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษาและก็ผู้ปกครองที่ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจด้วยนะครับ
นอกจากนั้นนะคะทางกองทุนยังอยู่ระหว่างการเตรียมโครงการนำร่องให้เงินกู้ยืมในหลักสูตร Reskill แล้วก็ Upskill ค่ะ โดยนำร่องให้กู้ในกลุ่มโรงเรียนบริบาล เพื่อเป็นการขยายโอกาสในการศึกษาที่หลากหลาย โดยกองทุนคาดว่าจะสามารถเริ่มให้เงินกู้ได้ในหลักสูตรระยะสั้นดังกล่าว ในระยะเวลาอันใกล้นี้ละค่ะ ปัจจุบันนะคะกองทุนกยศเนี่ยได้ให้โอกาสแก่นักเรียนนักศึกษาทั่วประเทศไปแล้วทั้งสิ้น 6.5 ล้านรายด้วยกัน เป็นเงินให้กู้ยืมนะคะอยู่ที่ 734,127 ล้านบาท ประกอบไปด้วยผู้กู้ยืมที่อยู่ระหว่างการศึกษาปลอดหนี้นะคะ อันนี้อยู่ที่ 1,138,102 ราย ผู้กู้ยืมที่ชำระหนี้เสร็จสิ้นไปแล้วอยู่ที่ 1,819,051 ราย ผู้กู้ยืมที่อยู่ระหว่างการชำระหนี้อันนี้มากหน่อยนะคะ จะอยู่ที่ 3,548,923 ราย แล้วก็ผู้ยืมที่เสียชีวิตหรือว่าทุพพลภาพอันนี้จะไม่มีการคิดเงินหรือว่าให้จ่ายนะคะ
ครับ
จะอยู่ที่ 71,518 รายสำหรับการรับชำระหนี้ไปในปีนี้นะคะ กองทุนได้รับชำระหนี้คืนมาแล้วอยู่ที่ 25,719 ล้านบาทด้วยกันค่ะ
ก็